ทุกคนเคยกินลูกชิ้นหมูหันไหมคะ อันนี้ของคุณจตุรงค์อ่ะ ปลื้มจะมาลองกินครั้งแรกค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยตรงที่แบบมันได้กลิ่นสัมผัสของเนื้อหมูทุกคน กลิ่นพริกไทยชัดหอมพริกไทยค่ะ
ทำไมคุณปลื้มไม่ทำแบรนด์เกี่ยวกับของกินคะ
ปลื้มไม่มีเวลาจะนอนแล้วค่ะ เรารู้สึกว่าบางอย่างเราควรเป็นแค่ผู้บริโภค
แล้วทำไมถึงเลือกทำสกินแคร์
แบรนด์ปลื้มเหรอ เพราะว่าทุกอย่างที่พี่ทำอ่ะเป็นทุกอย่างที่พี่ใช้ ก็เหมือนทำใช้เองอะค่ะ อย่างโปรไบโอติกพี่ไม่สามารถแบบผลิตมากินคนเดียวได้ ก็ต้องผลิตมากินและแบ่งขายด้วย แล้วอย่างครีมปลื้มก็ใช้เองค่ะ อย่าง tone up อะคิดสูตรสิบสูตรสิบห้าสูตรอะเพราะว่าตัวเองอยากใช้เองค่ะ โลชั่นก็เหมือนกัน แบบคิดสูตรให้แบบพี่แมนเขาใช้ได้ด้วยอะค่ะ อย่างยาสีฟันก็คือทำใช้เองเหมือนกัน ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ปลื้มทำอะค่ะปลื้มทำเพื่อสนอง need ตัวเองล้วนๆเลยทุกคน แล้วคือการได้ขายก็คือเหมือนเป็นผลพลอยได้อะค่ะ เพราะว่ากำไรก็ไม่ได้เยอะจริงๆค่ะ ไม่ได้หวังรวยจากสิ่งสิ่งนี้จริงๆ ราคานี่แบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะสองร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้สองร้อยเก้าสิบทุกตัวปลื้มกล้าพูดเลยปลื้มแทบแบบไม่ได้มีกำไร ถ้าปลื้มจะทำแบรนด์อาหารปลื้มก็ยังนึกไม่ออกนะคะว่าปลื้มจะทำอะไรดีแต่มีแต่คนบอกว่าให้ทำน้ำปลาร้า